ชาวเน็ตจับตา หรือคู่รักซุปตาคู่นี้จะเลิกกันแล้วชาวเน็ตคิดว่าเจนนี่BLACKPINK และ G-Dragon ของบิ๊กแบงแยกทางกัน ในขณะที่ทั้งสองยังไม่ได้ยืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2021 สื่อดิสแพทรายงานว่าเจนนี่และ G-Dragon กำลังคบหาดูใจกับภาพปาปารัสซี่ของพวกเขา แม้ว่า YG Entertainment จะยังไม่ยืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ แต่ชาวเน็ตหลายคนเข้าใจผิด โดยปริยายว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กัน ตามรายงานของสื่ออื่นๆ ตามที่ชาวเน็ตรายงานเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมอย่างไรก็ตาม เจนนี่และ G-Dragon ได้แยกทางกัน พวกเขาอ้างว่าบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของ G-Dragon เลิกติดตามอินสตาแกรมของเจนนี่ ในขณะที่ยังคงติดตามสมาชิก BLACKPINK คนอื่นๆ ชาวเน็ตอีกคนแซวว่าทั้งคู่เลิกรากันหลังจากงานอีเวนท์ที่จัดโดยชาแนล โดยบอกว่าคิมและมินี่เป็นตัวแทนของเจนนี่ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงการคาดเดาของชาวเน็ตเท่านั้น